สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับ จะเป็นการสาธิตวิธีการซ่อม ตัวมัลติมิเตอร์นะครับยี่ห้อ UNI-T นะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาใช้งานนี่น่าจะหกปีแล้วครับยังไม่เคย เปลี่ยนถ่านเลยนะครับ ก็ใช้ดีมากนะครับ เป็นเป็นการปรับตั้ง การวัดแบบออโต้นะครับเราแค่เลือกปรับเพศการวัดให้ตรงก็พอนะครับมันจะปรับย่านเองตอนนี้คือแบตหมดเห็นไหมฮะเปิดไม่ติดเลยก็ เราก็แค่แกะ ตัวยางกันกระแทกออกนะครับ ถอดสกรูสองตัวนี้ออก สกรูหาค่อยหานะครับผม ตกไปหนึ่งตัวใช่ไหมครับ ด้านหลังเครื่องนะครับจะมี แบตเตอรี่แพ็คอยู่นะครับเราแกะมาดู ระวังสายขาดนะครับค่อยๆดึงค่อยๆงัด ค่อยๆงัดนะครับอย่าครับอย่าทำแรงเดี๋ยวสายขาด อ่ามาแล้วครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาด สาม เอ นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ สาม เอ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วก็ โชว์ว่า เปลี่ยนแล้วก็ทำงานได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยว ผมไปหาถ่านก่อนนะครับ
แต่เอาไอ้ตัวติดที่ของไมโครติกอะที่ผมมีอยู่อะ ไม่ได้
อ่ะเราได้ถ่านมาแล้วนะครับเป็นซุปเปอร์เจล ยี่ห้อ จี พี นะครับ สาม เอ ไซส์ สาม เอ แกะออกใส่ให้ตรงขั้วนะครับอย่ากลับขั้วสำคัญมาก ทดสอบครับ มาแล้วติดแล้วครับผมโอ้ คือทนมากครับ ใช้มา หกเจ็ดปีเพิ่งแบตเพิ่งหมดครับแล้วก็ประกอบกลับให้ให้เหมือนเหมือนเดิม ประกอบกลับให้เหมือนเดิม มันจะมีร่องอยู่นะครับ สักครู่นะครับ โอเคแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็ ใส่สกรูขันกลับให้เหมือนเดิม ขันสกรูกลับ ขันสกรูกลับให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ยางกันกระแทกเข้าไปนะครับ นะ off ปิดได้เปิดได้นะครับเดี๋ยวลองจะลองเช็ควัด วัดโอห์มดูก่อนนะครับ สีแดง วัดโอห์ม อ่าได้ยินเสียงนะครับ อ่าดังตีดวัดความต่อเนื่องได้นะครับก็สรุปคือเราแค่เปลี่ยนฐานนะครับก็ แค่เปลี่ยนฐานสองก้อนนี้นะครับก็ซ่อมได้แล้วครับผมอาการนี้ไม่หนักมากครับ